สวัสดีครับก็อยู่กับ Channel เก่ง PC Gamer ครับวันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศแล้วนะมาทำเกี่ยวกับประตูขี้โม้ฮะจริงๆแล้วประตูมันไม่ได้โม้อะแต่คนโม้คือนี่ <laughs> โอเคนะตอนนี้เราจะมาอธิบายว่าเรา ผ่านรอบแบ่งกลุ่มของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเราคือแมนยูนะเราเป็นที่1ของกลุ่ม B ครับกลุ่มอื่นก็จะมีทีมเข้ารอบอย่าง PSV Eindhoven ครับ Sporting Lisbon นะกลุ่ม D ก็เป็นเชลซีโรม่านะครับแล้วก็ กลุ่ม E เนี่ยปารีสแซงต์แชร์แมงกับแอตมาดริดครับผมส่วนกลุ่ม F มีแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอินเตอร์มิลานครับกลุ่ม G เป็นไบเยิร์นมิวนิกกับลิเวอร์พูลครับแล้วก็กลุ่ม A เป็น เรอัลมาดริดกับ FC ปอร์โตซึ่งจะไปจับฉลากนะว่าเราเนี่ยจะได้เจอทีมไหนนะครับในรอบต่อไปนะในรอบต่อไป <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูกันเลย นี่ตอนนี้ค่าพลังของประตูคนนี้อยู่ที่86แล้วนะครับ86แล้วนะเดี๋ยวจะแซงเดวิดเดแฮให้ดูครับเดวิดเดแฮครับ <laughs> มันร่วมมือกันกับเอริกเบยี่นะซึ่งทำร้ายผมใน ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าของการจับฉลาก ในรอบน็อกเอาท์นะครับหรือว่ารอบ16ทีมสุดท้ายนั่นเองแต่ดูว่าแมนยูจะได้เจอกับใครครับ ก็มีดอร์ทมุนด์เจอกับแมนซิตี้บาร์ซ่าเจอกับบาเยิร์นโอ้โหลิสบอนเจอกับเชลซีโรม่าเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับส่วน อีก8ทีมครับก็มีแอตมาดริดกับ PSV ไอน์โฮเฟนอินเตอร์มิลานกับเดนาโมเคียฟครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลเจอกับเรอัลมาดริดแล้วก็ FC ปอร์โตเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับเรายังอยู่กับแมนยูอยู่นะยังไม่ได้ไปไหนครับก็ยังคงลุ้นแชมป์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่นะ <laughs> ในเรื่องของเกมนะ โอเคต่อไปจะเป็น รอบต่อไปของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับซึ่งเกมต่อไปเราจะเจอกับ โอ้โหเดี๋ยวเซฟไว้ก่อนนะ เจอกับเชลซีนี่เราได้ลงหรือเปล่าครับ เอ้าดาวิดเดกอาเลยครับ เดี๋ยวขอดูหน่อย จัดทีมยังไงเนี่ย รอบต่อไปครับเจอกับเชลซีครับต้องได้ลงนะครับโค้ชว่าไง โค้ชโอ้ย ได้ลงครับได้ลงเจอกับเชลซีครับอ๋อบางคนถามว่าใช้จอยอะไรก็นี่ครับ มันจะเป็นจอย Xbox 360 นะมันเป็นสำหรับ PC อะครับใช้มันจะมีUSB เอาไว้เสียบ นะครับเป็นจอย Xbox แต่ว่าเป็น USB เสียบกับเครื่องคอมได้มันก็เลยทำให้เกมคอมเนี่ยใช้จอยได้นะครับก็ราคานี้น่าจะประมาณ 1,600 นะประมาณนี้แหละผมจำไม่ได้ซื้อมาหลายปีแล้ว <laughs> โอเคไปดูเกมนี้กันเลยดีกว่า โอ้โหนี่ฟิตด้วยครับเจอกับเชลซีเดี๋ยวเรามาดูก่อนใส่หูฟังเดี๋ยวไม่ได้ยินมาดูก่อนว่าเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยมีใครได้ลงบ้างนะครับ เดี๋ยวดูก่อน แมนยูเนี่ยเป็นจัดชุดใหญ่หมดเลยนะมีโรโฮโจนส์เดี๋ยวต้องจำรายชื่อเพื่อนก่อนเดี๋ยวถ่ายรูป <laughs> อันนี้ก็ กล้องโทรศัพท์ครับที่อัดอยู่เนี่ยอันนี้ก็กล้องโทรศัพท์ <laughs> ดูชื่อเพื่อนนะดูตำแหน่งว่าเขายืนอยู่ตรงไหนแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง เล็งแสงตรงไหนวะโอเคมาละ นี่ชุดใหญ่นะแมนยูก็มีประตูครับเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเก่ง PC Gamer ครับ <laughs> โอ้แมนยูโอ้โห ไม่ธรรมดาครับผมลัสนาเดล่านะอยู่กับเชลซีคอสซูมาจันโออีบอนโอเค ไปเจอกับลูกทีมของอันโตนิโอคอนเต้กันเลยครับโค้ชก็มั่นใจเราเราก็มั่นใจแต่ตอนนี้แมนยูอยู่ที่3นะก็ตามอาร์เซนอลอยู่4แต้มครับ4แต้มจะเอาแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ครับ ไปเลยเจอกับเชลซีครับเชลซี <laughs> ประตูขี้โมที่โอลด์แทรฟฟอร์ด <laughs> มา ตั้งใจครับตั้งใจคือจะเป็นประตูแบบว่าจริงจังนะไม่ออกไปแบบว่าไปเล่นยิงอะไรเงี้ยถ้าเชลซีไม่ไล่ผมจะยิงเชลซีนะ <laughs> โอเคเกมนี้เจอกับเชลซีครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่16ของฤดูกาลเล่นไปแล้วก็พากไปด้วยนะครับก็เป็นเกียรติมากที่ ได้กลับมาเจอความวัดความเหนียวกันกับทิโบกุตัวนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง PES 2018 กันด้วยนะรู้สึกว่าภาพมันจะอลังการงานสร้างมากคาดการณ์ว่าแรม2นี่คงไม่พอนะครับดูจาก กราฟิกที่มันสวยงามขนาดนั้นโอเคเดี๋ยวมาดูเกมนี้เลยแมนยูกับทางด้านเชลซีเกี่ยวเริ่มเกมโลโฮวางยาวที่อิบราฮิโมวิชติดคาซูมาเก็บได้กับได้ไปมาอิบราโอ้โห แม่โอ้ยิงไม่ออกครับ แต่คือมามาเซล รายชื่อเพื่อนเรานี่หายไปแล้วจากแถบ วิลเลียนเจอกับทางขวาโจนส์ไปเบียดแย่งเลาะเป็นชาเนเดลินครับยอดมาเดไปมงมาที่อิบราติดซูมาเชสฟาเบกัส แต่ห่วงภาคไม่ได้ครับต้องดูที่ตัวเราด้วยแหมยืนไม่ตรงกรอบเลยครับแมนยูบุกขึ้นมาต่ออิบราให้มามาเซลติดอัสปลิโคตา วิลเลียนของเชลซีขึ้นมาบ้างดิเอโก้คอสตาเอาครับวิลเลียน <laughs> มาแล้วต้องเหนียวไว้ก่อนครับมานี่คอสตาพลิกแล้วยิงจับมานี่พุ่งไปแล้วใช้ปากเป่า แหมไม่งั้นบอลนี่ไม่ออกนอกกรอบแน่นอนครับผมดูจังหวะภาพช้าดีๆนะ <laughs> นี่ครับ โอ้ยพุ่งไปแล้วใช้ปากเป่าครับแน่ดูดิโกคอสตาว่ามันทำได้ยังไงครับประตูคนนี้โม้จริงๆ <laughs> โอเคแต่ยินเฮ้ยทำไมเราขยับปุ่มไม่ได้ครับอ้าวจอยเราทำไมเคลื่อนไหวไม่ได้เกิดอะไรขึ้น อ๋อมันให้ดันด้านขวาหรือเปล่า <laughs> มันได้นานก็หลอนนิดนึงครับขออภัย จอห์นเทอรี่มงได้ถึง มาเตชซูมาฮาซาเชลซีบุกแล้วครับต้องถอยไม่ได้นานแล้วครับตอนนี้เอ้ยเฮ้ยออกมาทำไมเนี่ยออกมาทำไม ถอยกลับเปิดมาครับแล้วพลิกมาดีโก้คอสตาเข้าขวาติด บายี่ส่งย้อนกลับมาถึงเราครับเก่ง PC Gamer เก่ง PC Gamer ใจเย็นๆครับใจเย็นมาทางซ้ายตรงกลางมีเติมแล้ว เป็นเวลูนี่หรือเปล่าเนี่ยมองไม่เห็นตามดูหน่อย ขึ้นมานะครับถึงเมมฟิสเดปาย ยังอยู่กับแมนยูนะเพราะนี่มันเป็นในเกมนะฮะของจริงก็ไม่อยู่แล้ว เปิดมาแล้วเป็นอิบรา ติดคริสมายิงสวนทันทีจักรยานอากาศ ความทุ่มเทครับ ดูแมนยูชุดนี้ โอ้ตั้งแต่ได้แชมป์ยูโรป้าลีกมาเนี่ยทุ่มเทขึ้นเยอะครับ <laughs> ของจริงนะของจริง โอ้โหอิบราฮิโมวิชเบอร์13ด้วยครับทำไมภาพหน้าจอเรามัน drop ลงมาเหลือเกิน ที่โบกูตัวเปิดยาวขึ้นมายังเสมอกันอยู่ 0-0 ครับแมนยูกับเชลซี ที่ลาสนาเดียร่าเข้าบอลหน่อยครับแมนยูประคองไว้บลินเสียตรงซ้ายมีลูกชอประคองไว้จ่ายมาแล้วเชสฟาเบกัสขอครับดีโก้คอสให้มาติดแล้วถึงลาสนาเดียร่า แล้วกันล็อกมาแล้วเปิดจังหวะนี้ก็ ตะครุบสบายครับได้กบ2ตัว <laughs> ไปต่อครับถ้าเชลซีไม่บุกเราจะบุกเชลซีขึ้นมาถึงจอห์นเทอรี่เก็บได้ฟาเบกัส เชสมาที่ดีเอโกคอสตาให้มาแล้วติดยังบล็อกได้ แมนยูวางยาวอย่างเดียวครับไม่มีลุ้นลูกเสียวอะไรเลยครับสไตล์วางยาวอย่างเดียวแมนยู จะได้ลุ้นไหมเนี่ย อ๋อ โอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นใจเย็นถึงใครบ้างชาเดลินวางไปครับข้างหน้าดีโก้คอสตาได้อีกแล้วเชลซีเปิดยาวมาแล้วเก็บได้ต้องขอบคุณเอริกบายี่ ตรงกลางครับมีควนมาต้าไปครับทางซ้ายชิงกับอิบราแล้วเติมทางขวาทางซ้ายมาที่เดปาย เปิดมาแล้วประตู มาเซียวครับโอ้โห โอ้เป็นประตูต้องอดทนครับ ลูกฟุตบอลไม่โดนคนก็ต้องรอต่อไปครับ แมนยูก็บุกได้ดีนะอิบราของบอลได้มาตาจ่ายมาเดปายแล้วชิงอิบราโอ้ยง้างแล้วโดนเสียบจุดโทษครับ จุดโทษหรือเปล่าครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินใส่หน้าแล้วบอกว่า จุดโทษหรือเปล่าครับ โอ้ยังไงเนี่ย โอ้เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดู โอ้ไปเตะเขาแต่กรรมการให้ฟาวเราหรือเปล่า คือจังหวะนี้ก็เข้ามาขวางนะแมนยูน่าจะได้ฟาวนะ เอาเลยครับฟรีคลิกของควนมาต้าหลอกแล้วทีเมมฟิสเดปายิงลูกนี้กู 1-0ครับแมนยูขึ้นนำโอ้ โอ้1-0ครับจากเมมฟิสเดป้าแล้วก็ควรมาตายครับหลอกไง ไม่ใช่จริงๆเขาชื่อเมมฟิสเดปายนะเราเรียกสลับกันเฉยๆครับ โอ้โห1-0ครับฟรีคลิกสุดสวย โอ้โห ทำไมเขายิงเท้าขวาครับผม โอ้โห อัจฉริยะหรือเปล่าเนี่ย ที่ยิงถนัดขวาหรือซ้ายผมก็ลืมนะ โอ้โหสุดยอดครับ ทีโบคูตัวบอกว่าโอ้โหโดนจังหวะนี้ เนี่ยครับ โอ้โหรอเราเอาการครับพี่แก 1-0 ครับ โอ้โห ไม่ต้องดูมากครับไม่ต้องดูมากครับเปิดตัวให้ดีเอาเราหน้าที่เราก็คือต้องเหนียวไว้ก่อน คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะกับซีรีส์ประตูขี้โม้แต่ว่าไม่ค่อยว่างครับตอนนี้งานเยอะจริง ครึ่งแรก 1-0 ครับ 1-0 แมนยู 1-0 1-0 สุดยอดครับเมมฟิสเดป้าครับ เมมฟิสเดบายนะไม่ใช่เมมฟิสเดป้า โอ้ยมันดึกมันก็ง่วงเนาะเดี๋ยวนะ ขณะนี้เวลา หกทุ่มครึ่ง โอเคเพิ่งเลิกงานแล้วก็มานั่งทำคลิปต่อนะ ไปต่อกันเลยในครึ่งหลังแล้วกันนะประตูแรกนี้สวยสดงดงามมากจาก เมมฟิสเดปาย โอเคมาลุยกันต่อครับในครึ่งเวลาหลัง อัสปิริโกยตาเสียไหมมาแล้วเอเดนนาซาพลิกคิกกลับมา เก่ง PC Gamer อยากจะยิงกับเขามากครับแต่ต้องเป็นประตูต้องอดทนครับ คือรอเพื่อนให้ยิงได้อย่างเดียวรอป้องกันไม่ให้เสียนะครับ ยังได้ดีมากเปิดมาแล้วเดปายรออยู่ทางซ้ายมงสปัด ตรงกลางมีบลินโอ้โหเสียกับดิเอโก้คอสตามาครับเชสฟาเบกัสระวังลูกวางข้ามหัวมา ถอยกลับมาก่อนครับ ยืนคุมโซนให้ดีดีมากแล้วทันไหมไม่ทันครับแหม เล่นไปแล้วก็พากไปมันก็สนุกดีเหมือนกันนะอีวานโนวิชมาที่เชสฟาเบกัสอีเลนาฟาเบกัสเร็วกว่าไหม ยังได้อยู่ครับขอจากเพื่อนได้บอกให้ส่งมาให้ครับแล้วก็วางขึ้นหน้าไปก่อนครับเอาชัวร์ไว้ก่อนเปิดแม่นๆ มาแล้วโอ้โหโดนเอ้ยโดนโฟพันอยู่อุ้ยทำไมยังไม่รู้ครับเมื่อสักครู่ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับแป๊บหนึ่งเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ อ๋อ จังหวะที่เราเคลียร์ครับแค่สงสัยครับไม่ได้อะไรมากนะไม่ได้ถ่วงเวลาครับเดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยมันย้อนถึงเราได้ไหมครับเนี่ย ได้ไหมครับ ผมแค่อยากรู้ว่าโอ้ไม่ได้ครับ ภาพช้ายังไม่เป็นตาเป็นใจเลยครับเฮ้ยระวังแล้วเชลซี ใบยี่มงดีๆลูกมาเก็บได้เมมฟิสอีวานวิชดูช่องมาลีโกคาซ่าวางข้ามาถึงวิลเลียนลองวัดคมเหนียวกันดูหน่อยไหม มองไม่เห็นครับอย่าให้เขายิงได้นะลูกอย่าให้เขายิงได้ อย่าให้เขายิงได้เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนกองหลังเคลียร์ก่อน ดีมากดีมากดีมากไป ครับทางขวายังมีความเร็วอยู่กระชาก โอ้โหเปิดมาแล้วอิบราฮิโมวิชอิบรายิงโอ้ โอ้โหครูตัวโอ้โหตรงตัวครับ อิบรายิงไปหักตรงตัวคูตัว วิลเลียนมาแล้วโอ้โหดิโก้ซาหลุดมาก็ขึ้นใจเพื่อนกลับมาโอเคดีมากเห็นเพื่อนมีอยู่ตรงนี้มีอยู่ตรงนี้เรียกได้เอ้ยโอ้โหเล่นยากไปหน่อยครับ บางยาวมาอิบราฮิโมจอห์นเทอรี่มงที่เกิร์ตซูมากลับมาที่อีวานโนวิชแล้วแอสปิลิเกต้า เชลซียังบุกกระหน่ำจะตีเสมอแมนยูให้ได้ครับมาแล้วทางซ้ายแอสปิลิเกต้าต้องบล็อกเข้ามา ดิโก้คอสตายิงมาแล้ว จังหวะลอยตัวแล้วขวาอยู่มันขวาอยู่หนึบคือตำแหน่งการยืนมันดีอยู่แล้วจังหวะยิงของ ดิโก้คอสตานี่เขาหลุดมาทางซ้ายนะครับ จ่ายมาลูกนี้นี่อัสปิลิเกต้าเนี่ย เห็นครับเห็นทางด้านคอสตาว่างแล้วก็จะพยายามจะพลิกยิงเร็วนะครับ พอยิงด้วยซ้ายเนี่ยจังหวะยิงเนี่ยถ้า ความแข็งแกร่งไม่ได้หรือว่าข้อเท้าไม่ดีรับลูกนี้ก็อาจจะกระชอกได้นะ <laughs> มันหาจุดโม้จนได้นะประตูคนนี้แหมพอตัว75 นาทีแล้วนำอยู่ 1-0 แมนยูอยู่ที่3นะตอนนี้อยู่ที่3ของตารางนะอิบราเอาแล้วจอห์นเทอรี่เอเดนฮาซาอาซาครับถอยที่เขาซามาแล้ว ระวังด้วยมาเฮ้ยขึ้นก่อนใจเย็นโอเคเรียกมันจากเพื่อนนี้กดปุ่ม R2 รัวๆนะฮะถ้าเป็น ปุ่ม C ก็ปุ่มหยุดบอลนะฮะปุ่ม C นะของคอมของคีย์บอร์ดนะฮะ ลุยต่อไหม เนี่ยมีจอห์นเทอรี่รับไปแล้ว กลับมาที่ อัสฟิลิโกอิต้า <laughs> อ่านว่า โกเอต้าก็ได้นะหรือว่าคูเอต้าก็ได้นะเพราะว่าตัว U กับตัว A เนี่ยเป็นสระอัวได้นะฮะ ถ้าอ่านแยกก็เป็น อัวใช่ไหม มาแล้วโอ้โหเปิดมาเชสฟาเบกัสเกือบได้ย้อนกลับมาก่อนใจเย็นเบสิกยังดีมีชัยไปกว่าครึ่งจ่ายไปทางขวาบ้างเล่นง่ายๆครับฟอร์มดีต้องชนะเชลซีให้ได้ บทบาทประตูอาจจะไม่มากเดี๋ยวก็มาแล้วไม่ ทดเวลาแล้วเพื่อนอย่าให้คนตีเสมอได้ มาต่อครับเชลซีมาที่วิลเลียนติดเปิดยาวขึ้นมา โอ้โห โอ้โห ชนะเชลซีไป1-0ครับจากประตูของมิมฟิสเตปายครับผม โอ้เราทำได้ครับเกมนี้ได้แต้ม3แต้มล้ำค่าสำคัญในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ โอ้ผู้เล่นยอดเยี่ยมเกมนี้ก็คงเป็นเมมฟิสเดปายนะ เป็นอย่างไรกันบ้างเราดูตารางคะแนนครับว่ามันจะพุ่งขึ้นมาบ้างไหมนะฮะ แมนยูชนะอาร์เซนอลแพ้ด้วยเถิดอาร์เซนอลชนะลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลน่าจะล่วงเป็นที่3นะ นั่นแหละครับ ตอนนี้ ดี <laughs> ตอนนี้เราตามอาร์เซนอลอยู่4แต้มเหมือนเดิมนะแต่ลิเวอร์พูลล่วงไปแล้วครับก็ขึ้นมาเหนือหงส์นิดนึงนะ แต่จริงผมเป็นแฟนมาดริดนะแฟนมาดริดตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นที่2นะครับก็ตามอาร์เซนอลอยู่นะเชลซีก็ยังอยู่ที่4เหมือนเดิมว่าแพ้เราแล้วนะครับ โอ้โหถ้ามีเกมอีกหนึ่งเกมกับอาร์เซนอลเนี่ยมันน่าจะวัดอะไรได้เยอะนะก็ยังอีกยาวไกลครับอีกตั้งเท่าไหร่เอ่ย3อีก20กว่านัดใช่ไหม22นัดอะไรประมาณนี้แหละนะครับเกมต่อไปเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับได้ลงต่อเนื่องไม่ใช่ <laughs> ต่อเนื่องครับโอ้โหแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แมนยู คลิปนี้เป็นคลิปที่95นะครับไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปที่96นะในประตูสุดเหนียวประตูขี้โม้ประตูขี้คุยอะไรก็ว่าไปแล้วกันครับก็ขอบคุณเพื่อนที่ยังคิดถึงซีรีส์นี้อยู่แล้วก็ยังไม่ได้เลิกทำครับแต่ว่ามันไม่มีเวลาครับไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับการเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน EP ที่96ครับผมสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ